สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรอง Official นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมนักเตะนะครับผมทั้งหมดนะครับ3ตัวนะครับ ก็จะมีริป Gullit นะครับผมแล้วก็ R9 นะครับแล้วก็จะเป็น Nedvêd นะครับร่าง เม็ดฟ้านะครับทั้ง 3 ตัวนะครับโอเคครับเราจะมาตัดเกรดกันก่อนเลยครับ ตัวแรกนะครับโรนัลโด R9 นะครับผมจบสกอร์ให้ 5 นะครับยิงไกลให้ 5 ปั่นโค้งให้ 4.5 แล้วก็โหม่งให้ 4.5 นะครับหาช่องให้ 5 จุดโทษ S บวกฟรีคิก S นะครับยืนตำแหน่ง S บวก เปิดบอลโอเคพอได้นะครับผมแล้วก็ความเร็ว 5 สปีดต้น 5 คล่องตัว 5 แล้วก็ใช้สกิล 5 แข็งแกร่ง 5 นะครับ ตัวนี้ 4.5 เต็ม 5 นะครับ ส่วนตัว แต่ถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปเขาจะให้อยู่อันดับ 1 แต่ผมจะให้อยู่อันดับ 2 เป็นรองเอ็มบัปเป้นะครับผม เพราะว่า ตัวเนี้ยข้อเสียเลยคือ 4 ดาว ต่อมาคือยืนต่ำนะครับผม ยืนต่ำ ยืนต่ำแล้วจังหวะที่จะ sprint ขึ้นไป จะเหนื่อยไว แล้วเป็นผู้เล่น4ดาวด้วยทำให้หมดไวไปอีกนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าบังคับมันให้อยู่แบบหน้าเดียวจริงๆอ่ะได้นะ แต่ว่ามันก็จะพยายามลงมาต่ำอีกนะครับผมถ้าแผนที่เป็นหน้าเดียวอย่างแบบหน้าเดียวแล้วก็มี CM ยืนรองเงี้ย R9 ก็จะยืนรองแล้ว CM ก็จะเด่นกว่าเขานะครับผมเป็นอย่างเงี้ยตลอดนะครับ แต่ถ้าเรื่องจบสกอร์เรื่องยิงไกล เรื่องความคล่องตัวอะไรความเร็วไม่ติดอยู่แล้วแข็งแกร่ง สกิลโอเคหาช่องดีนะครับ ติดอย่างเดียวยืนต่ำนะครับผมอย่างอื่นโอเคหมดอยู่แล้วนะครับผม ยิงคมนะคะสองเท้าด้วยนะ ตัวนี้ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาเลยเต็ม 5 ทั้งคู่นะครับผม ก็เสียอย่างเดียวนี่แหละนะครับผมส่วนโหม่งที่ให้ 4.5 เพราะว่าส่วนสูง 183นะอาจจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับผมแต่โหม่งได้นะครับ ตัวนี้ ก็ส่วนใหญ่จะเด่นเรื่องการจบสกอร์มากกว่านะครับ แล้วก็ความเร็วนะ ถ้าเล่นหน้าคู่ก็จะเป็นทรงเป็นไปปั้นเพื่อนมากกว่านะครับผมก็เลยเติมเปิดบอลมาด้วยนะ ต่อไปครับ Nedvêd นะครับผมตัวนี้ stat 89 นะครับผมก็จบสกอร์ผมให้ 4 นะครับ ยิงไกลผมให้ 4 ปั่นโค้งให้ 4.5 นะครับโหม่งให้ 3 หาช่องให้ 5 นะ จุดโทษ S บวกฟรีคิกให้ A แล้วกันนะครับผมยืนตำแหน่ง S บวกแล้วก็เปิดบอลให้ 4 นะครับ ความเร็ว 5 สปีดต้น 5 คล่องตัว 5 เนาะใช้สกิลให้ 5 แล้วก็แข็งแกร่งให้ 3.5 นะครับ ตัวนี้บางนะครับผมแต่ว่ามีความคล่องตัวสูงนะครับ แล้วก็มีความเร็วในการเอาตัวรอดนะครับผมเสียอย่างเดียวชอบตัดเข้าในนะครับผมแบบว่ามันไม่ยืนไปยืนปีกเลยอ่ะมันเป็นปีกมันต้องไปประคองอยู่ปีกสิมันชอบตัดเข้ามาแบบโซนหน้าอย่างเงี้ยครับส่วน ข้อเสียเลยคือ1นะครับมีพลังแฝง 3 อย่างก็จริง แต่พลังแฝง 1 อย่างก็คือเตะลูกออกข้างสนามมันเป็นพลังแฝงของกองหลังนะครับ พลังแฝงนี้แทบไม่มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นการสกัดจากหน้าประตู ซึ่ง Nedvêd เป็นปีกคงไม่ไปยืนรองรับเหมือนกองหลังหรอกครับ แล้วก็อีกอย่างตัวเล็กนะครับ เรื่องลูกโหม่งก็เลย ไม่ค่อยได้นะครับผมแต่เรื่องจบสกอร์อะไรอยู่ในระดับที่ว่าดีแล้วกันนะครับ ก็เป็นผู้เล่นสายปั้นเกมเนาะใช้ความเร็วแล้วก็เปิดบอลนะครับผมจบสกอร์พอได้นะครับผมคล่องตัวสูงมีความไวสูงอีกอย่างหนึ่งนะครับข้อดีของเขาเลยคืออึดมากนะครับตัวนี้5ดาวนะครับผมเล่นได้จนจบเกมนะ4เต็ม5ครับตัวนี้ ต่อไปครับ Gullit นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จบสกอร์ให้ 4.5 นะครับยิงไกลให้ 4.5 แล้วก็ปั่นโค้งให้ 4.5 เนาะโหม่งให้ 5 เปิดบอลให้ 4.5 เกมรุกให้ 5 นะครับเกมรับให้ 5 นะแล้วก็ฟรีคิก S บวกนะครับผมความเร็ว 4 แล้วก็สปีดต้น 4 แย่งโหม่งให้ 5 ตัดเกมให้ 5 นะครับแล้วก็แข่งแกร่งให้ 5 ครับคล่องตัวให้ 5 ครับตัวนี้ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวานะครับผมส่วนสูง 191 นะครับผมก็10 เต็ม 5 ครับผมให้เก่งเกินเลยให้แบบเป็นตัวที่ The Best ของ The Best เลยนะครับ The Bug ด้วยนะครับตัวนี้ พลังแฝง 4 อย่างนะครับมีลูกโหม่งทรงพลังด้วยนะครับเล่นได้ 3 ตำแหน่งหลักๆก็คือกองหลังกองกลางกองหน้านะครับผมก็คือ Gullit เขาสามารถเล่นได้ทั้งหลังทั้งกลางทั้งหน้านะไอปีที่เขาได้บัลลงดอร์ก็เขาเล่นได้ทั้งหลังทั้งกลางทั้งหน้านะครับผมก็ปีนั้นนะครับผมก็ตัวเนี้ยเอาไปยืนหลังก็ได้เอาไปยืนกลางก็ได้แล้วก็เอาไปยืนหน้าก็ได้โกงมากครับผมตัวนี้ถ้าเกิดว่า ใครที่ได้จับจริงๆจะรู้เลยว่าโอ้โห โคตรโกงนะครับผมถ้าสมมุติว่าจัดอันดับแบบว่าเอาตัวอื่นมาติดในอันดับ ST เงี้ยโอ้โห Gullit นี่ติดแน่นอนนะครับผมหนึ่งในตัวบั๊กเลยนะครับผม โกงอ่ะผมจับไปเล่นหน้ายังโคตรโหดเลยนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่สมการรอคอยนะครับแล้วก็เป็นตัวโกงประจำเกมทุก patch แล้วก็ทุกเกมนะครับต้อง Gullit นี่ ถ้าใน FIFA ออนไลน์นะครับผมถ้ามี Gullit ก็คือโกงทุกทีมต้องมีนะครับถ้าเกิดว่าใครเน้นเรื่องความโหดนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่ perfect ที่สุดแล้วนะในตำแหน่ง CM นะครับผม ก็1ได้เรื่องส่วนสูงจบสกอร์ได้เท้าซ้ายเท้าขวามีลูกโหม่งทรงพลังนะครับผมครบเครื่องติดแค่อย่างเดียวอาจจะช้านิดนึงนะครับ อย่างอื่นโอเคหมดคล่องตัวแข็งแกร่งนะครับ ความอึด5ดาวครบเครื่องครับฟรีคิกก็ยิงได้นะครับยิงคมเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกลุ่มใน rank กันนะครับผม3ตัวเลยเล่นใน rank กันนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองเล่นเขาใน rank กันครับผม ก็ ทั้ง3ตัวนี่ผมตีเม็ดฟ้าหมดเลยนะครับผม ทั้งโรนัลโด R9 แล้วก็ลิปปุลิปแล้วก็เป็น Nedvêd นะครับผม ตอนนี้ก็ rank 6K จะขึ้น6K จะขึ้น 7K แล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าจะใช้แผนอะไรนะครับผมในการเล่น3ตัวนี้นะ แผนที่ใช้นะครับผมก็จะเป็น3-4-1-2 นะครับเอา Gullit ยืนหน้านะเพราะเราได้จูดเบอร์ลิงแฮมมาก็เลยเอาเบอร์ลิงแฮมมายืนกลางแทนนะครับผม แล้ว Gullit ขึ้นหน้านะ ก็โอเคมาเราได้เขี่ยก่อนนะครับผม R9 ส่งให้ Gullit ยืนหน้าลด stat จาก 92 ลงมา 90 นะครับผมฟอรันติด Gullit เหมือนเดิม ดิยาบี้ติด Gullit คืนมาลูกนี้ปั๊มบอลมาได้ ขุกขิกกันอยู่ ไหลมา ได้อยู่ไดซายี่ตัดสวย แบ็คแฮมมาให้ซีดาน ซีดานเห็นแล้วให้ที่ R9 R9 หลบมาสวย R9 ให้ดียาบี้ ดียาบี้หม่งเรียบร้อยครับ Gullit 1-0 ครับผม ลูกหม่งทรงพลังโกงอยู่แล้วนะขึ้นนำแล้วนะครับผม โดยริช Gullit นะครับผม ดูครับเปิดดียาบี้ก็เปิดสวยจริงนะครับผม เข้าหัวเรียบร้อยเลย โล่งๆ หาช่องดีด้วยบอกเลยตัวนี้โกงจริงนะครับ เล่นหน้านี่โหไม่ผิดหวัง ต่อไปครับ เขาได้เคลียร์ลามิเลสมา เคียซ่าหมุนหลบมาสวย ลูกนี้ เคียซ่าเห็นแล้ว เคียซ่าตัดเข้าในยังอยู่ติดบัวชีให้มาที่ขอไปครับ ให้มาที่ โอ้ผมลืมชื่อซีดาน บอลถึงซีดานแล้วเมื่อกี้เบอร์ลิงแฮมนะครับผม ให้มาที่ Gullit แล้วก็เรียบร้อยเลยครับสวยงามครับ ยังนึกชื่ออยู่เลยเมื่อกี้ โอ้โห Gullit เติมมายิงนะครับ ดีดไป ซีดานไหลมานะครับ แล้ว Gullit ดีดใส่ก้อยเลยนะครับผม ลูกนี้ ยิงได้ทั้งซ้ายขวาอยู่แล้ว 2-0 ลุ้นแฮตทริกแล้วครับผม Gullit ลามิเลสให้มา เคียซ่า Nedvêd ประคองอยู่ วอลเกอร์ให้มาที่ มาคิซิโอนะครับผม เราหม่งสกัดมาได้สวย ซีดานสวนกลับ ลูกนี้ให้มาที่ Gullit Gullit หักเข้ามาข้างในแบ็คแฮม แบ็คแฮมไหลให้ที่ซีดาน ซีดานวนอยู่ให้มาที่ดิยาบี้ข้ามหลอกมาสวย ลูกนี้ติดนะครับผมแม็กอเลเตอร์นะครับ ลูกนี้ได้เตะมุม Gullit เปิดนะ เปิดบอลก็ได้นะ Gullit เกือบได้ ลูกนี้พักอกหนึ่งที แบ็คแฮมคืนมาที่บูชิให้มาที่แบ็คแฮมอีกทีนึง โอ้โหติดดูเด็กนะครับผมเซฟไปได้R9 ให้แบ็คแฮมปั่นนะ นี่ Gullit โยนที บูชิ ลูกนี้เขาจะสวนกลับฟอรันตั้งกลับมาที่วอลเกอร์ วอลเกอร์โดนแบ็คแฮมประคองอยู่ แบ็คแฮมดึงไว้ไม่อยู่นะ วอลเกอร์เอาไม่อยู่แล้ว ขาย วอลเกอร์ ขาย วอลเกอร์โดน Nedvêd ปั๊มมาได้นะครับ แบ็คแฮมสวนกลับมา ตรงนี้ Gullit แล้วก็จบครึ่งแรก 2-0 นะครับผมก็ลุ้นแฮตทริกนะครับผม Gullit จะได้ประตูจาก Gullit ทั้ง2ลูกเลยนะครับผม ดีดไซด์ลูกหนึ่งดีดไซด์ก้อยลูกหนึ่งแล้วก็มงลูกหนึ่งนะครับ ลามิเลสโยนข้ามมาฝั่งซ้ายนะ บอลถึงด้วยนะครับผมกิริตตัดเข้ามาใน ยังมงสกัดไว้อยู่แบ็คแฮม ดียาบี้ให้ที่รูดิเกอร์ เบอร์ริงแฮมนะครับผมเตะติดได้ทุ่มไปนะครับผม จูสเบอร์ริงแฮม เขาเปลี่ยน3ตัวเลยนะลงมาแก้เกมนะครับผม เดียบี้ให้มาลูกนี้แบ็คแฮมให้ซีดาน ซีดานให้มาที่เดียบี้เดียบี้หลบสวย ลูกนี้ซีดานเห็นแล้วให้มาที่ Gullit Gullit ปั่นติดลามิเลสโต้กลับมา ฮาแลนด์โดนจิ้มไว้โดยดีซี ให้มาที่ Nedvêd Nedvêd ใช้ความเร็วหลบมาสวยลูกนี้ เลนเชงหลบมาจี้เข้ามา Nedvêd ไหลกลับมาซีดานซีดานให้มาที่ Gullit โล่งๆปั่นด้วยซ้าย โอ้โหคมกริบครับลูกนี้ถึงกับกุมขมับเลยเพื่อนบอก โอ้โหคมจริงครับ โอ้โหไหลมาลูกนี้ปิด3ตัวนะถ้าใครเห็นนะเห็นไหมเพื่อนยืนประคอง3ตัวแต่ว่ามันไหลมาโล่งจริงๆครับ Gullit สามเหลี่ยมเลย ปั่นด้วยซ้ายคมกริบ โอ้โหแฮตทริกแล้วนะครับผม Gullit โอ้โห ลามิเลสเพื่อนในขึ้นเกมโดยลามิเลสอย่างเดียวเลยเอ้ยโยนมาลูกนี้ได้เปล่า เรียบร้อยจะปล่อยบอลตกพื้นก็เสียจังหวะไปนะครับ ลูกนี้ลูดิเกอร์ทุ่มมา ไดเซยี่ให้มาที่แบ็คแฮม แบ็คแฮมให้มาที่ซีดานยังติดอยู่ซีดานได้ R9 R9 ขอบ้าง R9 R9 ยังติดอยู่ ลูกนี้แบ็คแฮมให้มาที่ซีดานซีดานให้มาที่ R9 R9 คืนมาที่เดยบี้ ดียบี้ให้มาที่ R9 ถึงไหมถึง R9 R9 จี้แล้ว R9 ยิงติดจูด โอ้โห R9 จะเกิดคุมกำเนิดซะงั้นนะครับผม โอ้ Gullit ก็รอไปแล้วแฮตทริกนะ R9 ยังไม่ได้สักลูกเลยนะครับผมลูกนี้ลูดิเกอร์ตัดสวย จวุฒให้มาที่แบ็คแฮมคืนที่ลิป Gullit Gullit ให้มาที่ Nedvêd Nedvêd เห็นแล้ว Nedvêd โยนมาที่ R9 โอ้โหบอลเลยไปนะครับ โอ้โหจะให้เกิดสักหน่อยไม่ได้เกิดเลยเพื่อน ปั้นสุดๆแล้ว R9 เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ R9 ถ้าเล่นหน้าคู่ปุ๊บเขาจะไปทางปั้นเพื่อนเลยเห็นไหม Gullit เด่นเลยนะครับผมแต่ R9 เหมือนเงียบไปเลยเห็นไหม R9 จะยืนต่ำกว่า Gullit นะครับ R9 ชี้แล้ว R9 ลูกนี้โอ้โหตำคานอีก โอ้ พระเจ้าจะไม่ให้ R9 ผมเกิดเลยเนี่ย ยิงติดเซฟนะแล้วก็เด้งชนคานลงมาอีก โอ้โหจบที่ 3-0 แฮตทริกโดย ลิป Gullit นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกแหละนะครับผม R9 อ่ะถ้าเกิดว่าเล่นหน้าคู่อ่ะเพื่อนเด่นนะครับส่วน R9 จะแบบ เหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับผมแต่ความจริงแล้วเขาปิดทองหลังพระนะครับเขาปั้นเพื่อนนะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งในการแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ